คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด
กลางฟังโขง Come on Bro!
ตอนที่ ยี่สิบแปด เวลาของพ่อแม่ เสียงหอบหายใจดังประสานไปกับเสียงเนื้อกระแทกเนื้อหยาบโลน ริมโขงตัวไหวเอ็นไปตามแรงกระแทกกระทั่นที่ช่องทางรัก เนื่องจากเนื้อหาต่อจากนี้เป็นฉาก เอ็น ซี สิบแปด บวก จึงจำเป็นต้องตัดออก สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างครับ เขากำลังหลับแล้วในตอนนี้ ไม่มีแรงจะสู้อีกคนต่อ เหนื่อยมากไม่รู้จะอธิบายอย่างไร แต่ที่แน่ใจก็คือ พรุ่งนี้เขาคงไม่ตื่นเช้าแน่ๆ ลูกเหรอ ปล่อยให้พ่อมารับผิดชอบไปก็แล้วกัน แต่ก็ไม่ต้องกลัวหรอก บอกแล้วว่ากลับบ้านเขาแทบไม่เคยเจอหน้าเจ้าเพนกวินเลยด้วยซ้ำ มีครับ เรียกป้าหน่อย ป้ากลาง ป้ากลางครับ คนใจง่ายก็คือคนใจง่าย เวลาแบบนี้สั่งให้ทำอะไรก็ยอมไปหมด ยิ่งตอนที่คนกลางโหมแรงซอยมากขึ้น ยิ่งพาให้เขาเตลิด ขนาดหมดแรงแล้วก็ยังเสียวไปถึงกระดูกสันหลังได้เลย ป๋ารักมีนะ ริมโขงหลับลงไปหลังจากจบคำบอกรักของคนกลางทันที เรียกว่าเขาสลบเลยจะดีกว่า สติตอนนี้คือดับวูบไปหมดแล้ว พลังงานร่างกายไม่เหลือแม้แต่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ออกไปทางติดลบเลยมากกว่า เขาไร้ซึ่งแล้วกำลังกาย แต่หัวใจอิ่มเอมมาก คนนอนหลับไปเพราะร่มรักรสจัดจ้าน กำลังฝันหวานจนยิ้มออกมาแบบไม่รู้ตัว
มีของหมีครับ
เอ้ย
หมีไม่บายเหรอหมีเจ็บเจ็บเหรอ
มีเหนื่อยครับ มีไม่ค่อยได้นอน เสียงพูดคุยของคนสองคนลอยเข้าหูที่นอนหลับสบายอยู่ ริมโขงขมวดคิ้วยุ่งนิดหน่อย เมื่อรับรู้ได้ถึงการรบกวน เขาขยับตัวได้ไม่มากนัก เพราะรู้สึกปวดเมื่อย เลยทำได้แค่กระชับผ้าห่มให้สูงขึ้นกว่าเดิม
หมีจ๋าหมีโขง
เออ โขนเหรอ ครับเฮีย คนโขนอยากมาหา เสียงตอบรับของคนกลาง พาให้ริมโขงพยายามลืมตาตื่น เขารับรู้ได้ถึงนิ้วมือเล็กๆ ที่กำลังพยายามจับเปลือกตาของเขาให้เปิดขึ้น เรียกได้ว่าจับเขาแหกตาน่าจะง่ายกว่า เพราะคนโขนไม่ได้อ่อนโยนกับเปลือกตาหนักๆของเขาเอาซะเลย โขนอย่าแกล้งมีครับ
หมีไม่ตื่นหมีไม่บาย
มีสบายดีครับโขน แค่ง่วงเฉย มีออกกำลังกายหนักไปหน่อยนะคุณโขน โขนอย่ากวนมีเลยครับ
ออกกำลังกายเหรอ ออกยังไงอะ
ริมโขงลืมตาขึ้นได้ในที่สุด เขามองท่าทางเอียงคอมองคนกลางด้วยดวงตาสงสัยเสียเต็มที่ของเจ้าเพนกวินใส่เสื้อหมีแพนด้า เป็นภาพตื่นนอนที่ทำให้หัวใจพองโต ความเหนื่อยล้าที่มีเบาบางลงไปมากเลยจริงๆ เออ ริมโขงดูท่าทางแล้วคนกลางจะหาคำตอบดีๆไม่ได้ เขาเลยยกมือโอบไปรอบตัวเด็กน้อย แล้วดึงมือมานอนด้วยกัน Morning kiss หน่อยครับคนเก่ง เปลี่ยนเรื่องด้วยการจูบลงบนแก้มย้อยๆของเจ้าเพนกวินตัวกลมทั้งสองข้าง
ชีชีมีของรักมีครับ
เด็กชายพูดด้วยเสียงเจ้ยแจ้ว แล้วใช้ปากนุ่มกดจูบลงบนริมฝีปากของเขา ก็จะหอมแก้มเสียงดังฟอดใหญ่ เลียนแบบท่าทางให้ริมโขงทำกับตัวเองนั่นแหละ โขน จุ๊บเมียป้าทำไมอ่ะ
มีของขนไม่ไม่ใช่เมีย
เด็กน้อยเถียงกลับทันที คนกลางก็ใช่จะยอมที่ไหน ใช่ มีของโขนก็เมียป้าไง
ไม่ไม่ มีขนก็ต้องเมียขนจี
เฮ้ย เฮ้ย โถ่เอ้ยคนกลาง ไม่ได้ดีคนโขน จะมาแย่งกันแบบนี้ไม่ได้นะเว้ย คนกลางโวยวายใส่ลูกชายที่ซบหน้าอกเขาอยู่ ก็จะจัดการฟัดพุงลูกด้วยความหมั่นเคี้ยว คนโขนหัวเราะกรีดกราดเสียงดังชอบใจใหญ่ ทั้งดิ้นทั้งถีบคนกลางที่แกล้งเจ้าตัวไม่ปล่อย เริ่มคงคิดว่าสิ่งที่ทั้งสองคนเถียงกันมันก็น่ารักดีอยู่หรอก แต่เขาก็ต้องคุยกับคนกลางเรื่องการใช้คำพูดแล้วล่ะ เด็กวัยนี้กำลังหัดจำซะด้วย กลัวเหลือเกินว่าคนโขนจะเอาไปพูดผิดๆกับคนอื่น เหมือนคนกลางตอนเด็กๆนั่นแหละ น้องมันจะจับเขาทำเมียตั้งแต่อนุบาลเลย เพราะใครก็ไม่ต้องสืบให้ไกล ไอ้ริมเขื่อน ไอ้พี่เวรตะไลของเขานี่แหละ คนโขนครับทานข้าวหรือยัง
แล้วครับ กินกับคุงปลาด้วย
คุณปลาอร่อยไหมครับ ริมโขงถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่น เขาใช้โทนเสียงนุ่มคุยกับลูกชายเสมอ เด็กจะรับรู้อารมณ์ผู้พูดได้จากน้ำเสียงและแววตา การโวยวายไม่ได้ช่วยให้เด็กบางคนสงบลง ยกตัวอย่างเช่น คนกลาง
ยาย คุณยายทำอร่อยมากเลย
อร่อยแน่สิ เรากินข้าวหมดจานเลยนี่ โอ้โห เก่งมากๆเลย ริมโขงยกมือขึ้นปรบ พร้อมกับหอมแก้มเด็กชายเป็นรางวัล คนโขนหัวเราะเอิกอ้ากจักจี้ใหญ่ ขบไปเราะไรหนวดที่เพิ่งขึ้นของเขา คนโขนครับ
ครับ
มีขอไปอาบน้ำก่อนนะครับ หนูอยู่กับป้าก่อนดีไหม
อ่า
เด็กชายมองเขาด้วยดวงตากลมสวย ก่อนจะหันไปมองหน้าคนกลาง แล้ววนกลับมามองหน้าริมโขงอีกครั้ง
ก็ได้
ดีมากครับคนเก่ง รอแป๊บเดียวนะ ไปครับไปนั่งเล่นข้างนอกกัน เดี๋ยวเผื่ออาเล็กมาหาอ้วน จะได้เจอไงดีไหม คนกลางอ้าแขนรอให้คนโขนโผล่เข้าหา ก่อนรัดลูกชายตัวกลมเพื่อแกล้งอยู่สักพัก นอนพอหรือยังครับ แล้วหันมาถามเขาด้วยความเป็นห่วง แต่ความเป็นห่วงที่ส่งมาผสมมาด้วยแววตาเจ้าเล่ห์เสียเหลือเกิน ขอโทษทีนะ พลังพี่มันดีไปหน่อย เดี๋ยวเถอะ พาลูกออกไปได้แล้ว เนี่ย เราก็หน้าแดงเก่งอะเริ่มโขง คนกลาง ครับครับไปละ เฮ้ย เริ่มโขงมองค้อนแฟนเด็กที่ยื่นหน้าเข้ามาจุ๊บปากเขา โชคดีนะที่คนโขนไม่ได้มองมาทางนี้อยู่ แค่เขินคนกลางก็พอจะเหนื่อยแย่อยู่แล้ว กลัวจะต้องมาเขินคนโขนเข้าไปอีก เฮ้ย แต่ก็ต้องยอมรับแหละนะ ว่าพลังน้องมันดีจริงๆ เล่นเอาซะจนขาสั่นหมดเลยเนี่ยไอเด็กบ้าเอ้ย กลับมาประคองกันเลยนะเว้ย เริ่มโขนออกจากห้องมาตอนเกือบเที่ยง ห้องนั่งเล่นด้านนอกไม่มีใครอยู่สักคน คนกลางกับเจ้าเพนกวินน้อยก็ไม่ได้อยู่แถวนี้ เขาเลยเดินไปที่หลังบ้าน เพราะคิดว่าทุกคนนั่งเล่นกันอยู่ที่นั่น คนโขนระวังล้มนะลูก ล้มบ้างก็ได้นะครับแม่ จะได้เรียนรู้ แล้วนี่โขยังไม่ตื่นละจ๊ะ ตื่นแล้วครับ กำลังอาบน้ำอยู่ เสียงพูดคุยของแม่และคนกลางดังแว่วมาแต่ไกล ทำให้ริมโขงมั่นใจแล้วว่าทุกคนนั่งเล่นกันอยู่ตรงนั้น เขาเดินเข้าครัวก่อนที่จะแวะออกไปรวมกลุ่มกับทุกคน หยิบเอานมจืดกับขนมปังไส้ไก่หยองติดมือมาด้วยหนึ่งถุง ทำอะไรกันอยู่ครับ
อียายาอีมีมาแล้ว
เดี๋ยวล้มนะลูก ริมโขงรีบย่อตัวลงเพื่อรับคนโขนที่วิ่งต่อแตะเข้ามาหาเขา เด็กชายกรีดกราดใหญ่โตเหมือนไม่ได้เจอกันมาเป็นเดือน พาให้คุณยายคุณตาและป้ากลางทำหน้าหมั่นไส้ ว่าไงวิ่งของมีหิวข้าวหรือยังครับ มามาบางวาว ติดแม่หน้าดูเลยนะเราคุณโขน เห็นไม่ได้ต้องวิ่งเข้าหาเลยนะ เป็นแม่ของริมโขงที่เอ่ยแซวหลานชายของตัวเอง แต่ริมโขงกำลังรู้สึกเหมือนโดนแม่แซวตัวเองมากกว่า ติดแม่เหรอ พูดคำนี้ได้ยังไงกันนะแม่ นี่เขาเป็นลูกชายนะ แม่ลืมไปหรือเปล่า แต่ก็เอาเถอะ ยืนอยู่ในโพนี้มาเป็นปีแล้ว เลือกอะไรได้เหรอ คนเลือกไม่ได้ละความสนใจเรื่องนั้นลงไป แล้วหันมาช้อนเจ้าก้อนเพนกวินขึ้นมาอุ้ม
เออมาว้าว
เดี๋ยวครับใจเย็นๆก่อน ริมโขงปลาลูกชายที่เอาแต่จะยื่นหน้ามางับขนมปังที่เขาถืออยู่ กลัวเหลือเกินว่าเจ้าตัวเล็กจะหน้าทิ่มหลุดมือ กลางถือให้เฮียหน่อย เขาเลยตัดสินใจส่งทั้งขวดนมทั้งขนมปังให้คนกลางช่วยถือไว้
อ้าวขอหน่อยครับ
อยู่นิ่งๆก่อนคุณโขนเดี๋ยวมีเอาให้ลูก
มีครับหิวหิว
เด็กชายมองเขาด้วยตาละห้อย ยกสองมือแบมาตรงหน้า ขอปังปัง แล้วพูดด้วยเสียงหวานเพื่อขอได้สิ่งที่ต้องการ ก็ได้ยื่นหน้าเข้ามาจุ๊บแก้มอย่างอ่อนอ้อนเอาใจ ได้ครับแต่รอแป๊บเดียวนะเดี๋ยวให้ป้ากลางบี้ให้ก่อนเพราะหนูกินชิ้นใหญ่ไม่ได้จะติดคอเอานะลูก
ยายยา
นั่นไงครับติดคอไอแคกๆเลย
<laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอามันเจ็บ
คนโขนตัวน้อยทำตาโตคล้ายตกใจ ยกมือเล็กป้อมวางที่หน้าอกตัวเองเอาไว้เป็นท่าทางที่น่าเอ็นดูจนอดใจที่จะกอดเจ้าตัวน้อยให้แน่นกว่าเดิมไม่ไหว อ่าครับไม่เอาละต้องกินอันเล็กๆมาอ้ำอ้ำอ้านี่คุณโขน
อางาม
อร่อยไหมล่ะเฮ้ คุณตาที่นั่งอ่านหนังสือเอ่ยถามหลานคนแรกของบ้าน น้ำเสียงใจดีของพ่อพาให้ริมโขงอบอุ่นหัวใจไปด้วย เมื่อตอนเขายังเด็ก คุณพ่อเป็นคนที่ดุมาก แต่มาตอนนี้กับหลานชายตัวน้อยใจดีเสียเหลือเกิน มีคนบอกเอาไว้ว่าพอเราอายุมากขึ้นความเนี้ยบการคาดหวังจะลดลง เมื่อก่อนพ่อคงคาดหวังกับเขาและพี่ชายมากถึงมักจะดุและเป็นคนเจ้าระเบียบ ริมโขงเองก็กังวลใจอยู่เหมือนกัน กลัวตัวเองจะดุลูกและคาดหวังในตัวคนโขนมากเกินไป กลัวจะทำให้คนโขนอึดอัด แม้เขากับพี่ชายจะไม่ได้อึดอัดหรือเบื่อกับสิ่งที่พ่อทำเลยก็ตาม นี่สินะความกังวลของพ่อแม่ ริมโขงซาบซึ้งในวันนี้เลยจริงๆหลังอาหารเที่ยงผ่านไปได้เกือบสองชั่วโมง ริมโขงก็เริ่มเก็บข้าวของเข้ากระเป๋าแล้ว วันนี้เขาจะกลับไปนอนที่ห้องเพราะคนกลางมีเรียนเช้า ไม่อยากให้น้องต้องลำบากตื่นเช้าแล้วเดินทางจากบ้านไป มันก็ไม่ได้ไกลมากหรอก แค่เป็นห่วงเท่านั้นเอง เฮียครับ ปิดเทอมนี้เราพาลูกไปเที่ยวกันไหม เอาสิจะไปไหนล่ะ ไปแถวเขาใหญ่ไหมครับ เพื่อนคนกลางคนหนึ่งบอกว่าที่ไร่ของเขามีรีสอร์ทด้วยนะ ริมโขงเงยหน้าขึ้นจากกระเป๋าใบใหญ่ที่เพิ่งรูดซิปปิดเสร็จ อืมก็ดีนะ อากาศช่วงนั้นคงกำลังดีแล้วสอบเสร็จเมื่อไหร่รู้หรือยังอ่ะ อีกสองอาทิตย์ครับนี่ครับไร่นี้เลย คนกลางขยับมานั่งข้างๆกัน แล้วยื่นหน้าจอมาให้เขาดู ในภาพเป็นไร่ส้มบรรยากาศดีมากไม่ห่างกันเป็นรีสอร์ทอย่างที่คนกลางว่าจริงๆไร่เอื้อมฟ้า ชื่อคุ้นๆนะ ไร่นี้ดังนะครับ เจ้าของก็เป็นเด็กที่มอด้วย ก็คงจะดังนั่นแหละ ดูยอดติดตามแล้วก็ใช่เล่นเลยนะเนี่ย ริมโขงว่าชื่อคุ้นมาก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะเขาคนชอบเที่ยวไงอาจจะเคยไปแล้ว ไม่อยากจะอวดว่าสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดบ้านเกิดเขาก็ไปมาทั่วแล้ว ไม่นับรวมช่วงหลังสามปีที่ผุดขึ้นมาใหม่นะ อันนั้นขอยอมแพ้เลย เพราะไม่ได้ไปเที่ยวไหนจริงๆ ครั้งสุดท้ายก็งานแต่งไอ้โหดวิว ไอ้หลังจากนั้นก็คือทำงานและดูแลลูกชาย เพื่อนเป็นลูกเจ้าของเหรอ ครับ เป็นลูกบุญธรรม อ๋อ เริ่มโขงพยักหน้าเป็นเชิงเข้าใจ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร พ่อแม่บุญธรรมก็เหมือนเราเนี่ยแหละครับ ยังไงอะ เหมือนกลางเฮียโขงและคนโขนไงครับ น้องพูดพร้อมยิ้มออกมาจนกว้าง ดูภาคภูมิใจในการบอกเล่าเรื่องราวของเพื่อนเสียเหลือเกิน ริมโขงกำลังสงสัยว่าเพื่อนคนไหนกันที่คนกลางเอ่ยถึง เพราะเท่าที่รู้จักก็มีแค่เจ้าตาลกับเอื้อมฟ้า เอื้อมเหรอ ใช่ครับ อืม อืม เซอร์ไพรส์ดีนะ แล้วทำไมลูกเจ้าของไร่ถึงได้ เอิ่ม เอื้อมหนีพ่อแท้ๆของตัวเองนะครับ เขาไม่อยากให้พ่อบุญธรรมเดือดร้อน แล้วทางนั้นรู้เรื่องไหมล่ะ ริมโขงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง แม้จะประหลาดใจมาก แต่พอคิดว่าคนโขนหนีเข้าไปแบบนั้น ใจก็เจ็บขึ้นมาทันทีเลย ติดต่อไปหาบ้านหรือเปล่า คุยกันตลอดครับไม่ต้องห่วง หลานแท้ๆของพวกท่านก็รู้จักพี่พักด้วยนะ ฮะเหรอวะ เห็นบอกว่าแฟนของพี่ชายเคยร้องเพลงที่ร้านเราด้วยนะครับ พี่ชายอีกคนที่เพิ่งเรียนจบไปเอง ไปกันใหญ่เลยคราวนี้ จากที่แค่คุ้นชิน แต่ตอนนี้คือสงสัยหนักมาก ชื่อไรก็คุ้นมากแล้วนะ พอบอกว่าเคยร้องเพลง ก็ยิ่งเหมือนติดอยู่ที่ปากเลยเถอะ ใครอ่ะ พี่
ฮ่าฮ่าเย็กไอเยอี
เล็ก เดี๋ยวหลานตก อย่าโยนหลานสูงนักสิ เสียงคนขนกับน้องเล็ก แทรกบทสนทนาของทั้งสองคนให้ลืมหายไป ชื่อของเด็กที่เคยมาร้องเพลงร้านเขา ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครกันแน่ เพราะห่วงลูกชายมากกว่า แต่ริมโขงมั่นใจแล้วว่าต้องรู้จักแหละ ยิ่งบอกว่ารู้จักพี่พักก็ยิ่งแคบลงไปเยอะเลย เตรียมตัวกลับบ้านได้แล้วไอ้ลูกชาย โอ้ยพี่โขง พี่กลาง เล็กยังเล่นกับหลานไม่เต็มอิ่มเลยนะ กลับไปกับพี่ไหมล่ะเราฮะ ให้เรื่องหลานยันเข้านอนเลยนะ น้องเล็กยิ้มจนแก้มแทบแตก พยักหน้างึกงักอย่างไม่ต้องคิด จนตัวหลงหลานมากจริงๆสินะเนี่ย แล้วพรุ่งนี้ใครจะไปส่งเล็กที่โรงเรียนล่ะเฮีย เดี๋ยวเฮียไปส่งเองก็ได้ เฮ้ยเย้กวินกวินกวิน อาจจะได้เป็นกับกวินแล้วนะ
เย่เย่นอนการนอนกับอาเย็ก
สองอาหลานดีใจกันยกใหญ่ ก่อนที่น้องเล็กจะอุ้มคนกลางวิ่งกลับไปบ้าน คงไปเตรียมอุปกรณ์การเรียนและเสื้อผ้าของเจ้าตัวเขานั่นแหละ คนกลาง ทุบกำแพงบ้านดีไหมวะ ฮะ ทุบกำแพงบ้านไหนอะเฮีย บ้านเรานี่แหละ จะได้ไม่ต้องเดินอ้อมรั้วไกลๆ ริมโขงบอกความคิดของตัวเองออกไป อยู่ๆเขาก็คิดว่าการเดินออกไปหน้าบ้าน เพื่อไปบ้านของคนกลางทำให้ลำบาก เมื่อก่อนเป็นแค่เพื่อนบ้านก็ยังไม่เท่าไหร่ไง ตอนนี้ดอกกันแล้ว ก็ทุบทิ้งทำประตู หรือไม่ก็ทุบทิ้งไปซะเลยก็คงดี ก็ดีนะครับ เดี๋ยวลองปรึกษาพ่อแม่ดูก็แล้วกัน เอออืม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ เย่ ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio